ให้ 5,000
5,000 เป็น 10,000 แล้ว มาเอง นั่งลง
แต่แม่ก็เป็นโรคหัวใจ
มานั่ง นั่ง
บ่
นั่งลง
เจ้าภาพได้เลย
ภาพก็เป็นเจ้าภาพ ดนตรีคืนกูสูแล้ว
เด็กๆ น้อยๆ กันเหรอ เนี่ยหาพองกิน หาพองสิ
เอาศีล ศีล ศีล
เอาขึ้นเข้าไปให้
หมอลำ
นะ
ฮอดจากขากันละที
ก็เป็นจังซั่นจังซี่ได้ไหมเจ้าภาพ
นี่หยังล่ะ
อันนี้ผัวหนูด้วยนี่ หึงหนู เพิ่นหึงหนู
ผู้ให้คนนี้ก็มีผัวอยู่ติ
อันนี้ล่ะผัวหนู
จะหึงเลยนะ
ตะกี้หนูกับผู้งามกว่านี้เนาะ
หมอลำ
นี่หยัง
แม่ตั้งกฎกติกาไว้ คันไผฆ่ากัน ต้องจ่ายค่าหมอลำ 300,000 ผู้ใดรู้
ได้ยินบ่ มึงเอาหูใส่วะ ได้ยินบ่ คันฆ่ากันในงานนี่คนเสียหมอลำ 300,000 มึงเสียกูไปหามึงใส่มาใส่ เมื่อไหร่จะมาตีหน้าลูกหลานเนี่ยสนามไปใช่กูที่ เมื่อไหร่เกรงใจอกเกรงใจกูได้แม่ กูเมียมึงเด้ มึงผัวกูเด้ มึงเป็นผัวกูเด้ มึงอย่ามาใส่ตาหลังกูแบบนี้ กูบอกมึงแล้วว่า
หมอลำกูมาเลย
เสิร์ฟใส่ผัวพร้อม
โอ้ย บอกว่าผมจะมีเกาหลีแน่นี่ยังขากันกันนอนหางเคียง เออ ลุก เออ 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 ลุกขึ้นมานี่ เออ ลุก ลุก เออ เออ ลุก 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 เออ ผัวเมียเขาตีกันแล้วอีหามึง ผัวเมียเขาฆ่ากัน
ตาย ตาย ลูกบ้านหากินกับเจ้าหอย เด็กทำหอยปานแขกเป่าคุย ลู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  เอาคืนกันไปไหน อย่าเด้อ เดี๋ยวมึงตาย ท่านประโยชน์ มึงสิข่มขืน
เดี๋ยวแม่มาทางนี้ กำลังใส่เจ้าของอ่ะ พี่น้องปรบมือเพื่อเป็นแรงใจให้แน่พี่น้องครับบอกความสุขพี่น้องฟังด่านเสียงหัวเราะครับแกกี่พี่ว่าอยากแยกโตงตลาดกล้วยใหญ่บึงไอกาดำครับการแสดงตลกมีคำบอกคำจาใดบ่ถูกบ่ควรบ่เหมาะสมสิ่งนี้ของลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตต้องขอกราบประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ครับหวังเพียงยังไงพี่น้องเฮามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมีความสุขหลายๆครับสำหรับการแสดงสำหรับค่ำคืนของมื้อนี้พี่น้องครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงมื้อนี้เดินทางเป็นแรงใจชมผลงานการแสดงหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องครับขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักเครื่องดื่มM150แก่ของ